ผมเพิ่งจะเข้าใจประโยคนี้นะ ต้องเป็นผู้ให้ก่อน ถึงจะได้รับ เป็นประโยคง่ายๆนะ ดูเหมือนจะเข้าใจง่ายนะแต่จริงๆยาก ประโยคนี้อาจารย์ชีวิน อัจฉริยะฉายนะครับพูดเป็นประจำผมไม่เข้าใจนะ คือนึกว่าตัวเองเข้าใจ แต่ยังไม่เข้าใจ เพิ่งมาเข้าใจวันนี้นะครับ วันนี้เดี๋ยวนี้เลยเนี่ย เข้าใจแบบจริงๆเลย ไอ้ความเข้าใจตรงนี้ก็ พูดรายละเอียดออกไปก็หลายๆคนก็อาจจะไม่เข้าใจอยู่ดีนะครับ <laughs> ก็แปลกนะ หลายๆคน ไลฟ์โค้ชหลายคนก็ เคยพูดนะครับก็พูดรายละเอียดด้วย แต่ คนเรา โดยเฉพาะผมเนาะ ฟังกี่รอบกี่รอบก็ไม่เข้าใจอาจารย์ชีวินพูดให้ฟังมากี่รอบนะครับ พูดให้ฟังเป็นปีแล้ว นึกว่าตัวเองจะเข้าใจแต่ไม่เข้าใจ นะครับ วันนี้ผมเข้าใจจริงๆนะครับ ต้องเป็นผู้ให้ก่อน ถึงจะได้รับ ขอบพระคุณท่านอาจารย์ชีวินที่ศักดิ์